เรียนคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย นางสาวกรวิภา ราชมนตรี โรงเรียนบ้านฝางวิทยา อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ประวัติผู้เข้ารับการประเมิน ข้าพเจ้านางสาวกรวิภา ราชมนตรี เกิดเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2537 ปัจจุบันอายุ 26 ปี เริ่มเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2561 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านฝางวิทยา อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น การปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนด เพื่อให้งานบรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์ ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาโดยไม่หลีกเลี่ยง ไม่ขาดราชการโดยไม่มีเหตุอันควร มาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาที่กำหนดทั้งในและนอกเวลาราชการ แสดงออกทางอารมณ์กิริยาท่าทางและการพูดสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เข้าร่วมและปฏิบัติตามกิจกรรมทางศาสนา ขนบธรรมเนียม ประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคมอยู่เสมอ อาทิ เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา สนับสนุนแรงกาย และทุนทรัพย์เพื่อทำนุบำรุงศาสนาอยู่เสมอ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาวิชาชีพ โดยการพัฒนาตนเองให้มีความรู้ เทคนิค และทักษะที่จำเป็นในการเรียนการสอน ในทุกๆด้าน และทักษะที่จำเป็นในการเรียนการสอนในทุกๆด้าน ด้วยการศึกษาค้นคว้าจากแหล่งต่างๆ เข้ารับการอบรมสัมมนา ประชุมทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมมาพัฒนาตนเอง พัฒนาผู้เรียน และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นแบบอย่างการพอเพียงให้กับผู้รู้ รู้จักเก็บและออมไว้ใช้ในยามจำเป็น ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นไม่ฟุ่มเฟือย รู้จักพอใจในสิ่งที่ตนเองมี รู้จักพอ รู้จักประมาณตน 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความเต็มรู้ เต็มใจ เต็มเวลา รับผิดชอบคาบสอนและชั่วโมงปฏิบัติงาน มีการจัดเตรียมอุปกรณ์ และสื่อการสอนให้พร้อมก่อนเข้าสู่บทเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ใฝ่เรียน ค้นหา สร้างสรรค์ทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ และการใฝ่เรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ารักและศรัทธาในวิชาชีพ ปกป้อง ชื่นชม ภาคภูมิใจในความเป็นครูและองค์กรวิชาชีพครู มุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ และให้บริการผู้เรียน ผู้ปกครอง และผู้ร่วมวิชาชีพ อย่างเท่าเทียมตลอดจนไม่สร้างความเสื่อมเสียให้กับทางราชการ การปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการการเรียนการสอน โดยใช้เทคนิคการสอนในรูปแบบการสอนที่หลากหลาย จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ช่วยพัฒนา ส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้หลากหลาย ตามความต้องการและความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือทำและปฏิบัติจริง 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้ามีการจัดห้องเรียนที่ไม่คับแคบจนเกินไป การจัดห้องแสงสว่างที่เหมาะสม ที่มีที่นั่ง ไม่ใกล้กระดานดำมากเกินไป มีขนาดโต๊ะและเก้าอี้ที่เหมาะสมกับวัย รูปร่างของผู้เรียน การจัดมุมวิชาการต่างๆ การจัดป้ายนิเทศ การตกแต่งห้องเรียนด้วยผลงานของผู้เรียน สร้างความเป็นกันเองกับผู้เรียน และสร้างความรู้สึกผ่อนคลายขณะเรียน 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองให้มีความพร้อมทั้งด้านความรู้ เทคนิค และทักษะที่จำเป็นในการจัดการเรียนการสอนในทุกๆด้านอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรม การฝึกอบรมหรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมการจัดอบรมสัมมนาทั้งของภาครัฐและเอกชนอย่างต่อเนื่อง 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่น หรือแสดงบทบาทผู้นำและผู้ตามได้อย่างเหมาะสม มีทักษะในการบริหารจัดการในการทำงานร่วมกับบุคคล หรือคณะบุคคลในหน่วยงานของตน และต่างหน่วยงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ และให้ความร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุน เสริมแรงให้กำลังใจกับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าเข้าร่วมงานต่างๆของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง กระตือรือร้นในการปฏิบัติงานทั่วไป ทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถเพื่อให้งานที่ได้รับมอบหมายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้ามีทักษะในการนำเครื่องมือ อุปกรณ์ และเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีอยู่ในปัจจุบัน เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ แท็บเล็ต โปรแกรมคอมพิวเตอร์ และสื่อออนไลน์ มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการพัฒนาตนเอง สามารถบริหารจัดการงานและเวลาได้ดีมากขึ้น และช่วยสร้างสมดุลในชีวิตและการทำงานอย่างเหมาะสม ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ คณะครู และบุคลากรทุกท่าน ที่ได้ส่งเสริมให้ความช่วยเหลือในการทำงานตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไว้ณโอกาสนี้ ขอบพระคุณค่ะ